ขอแสดงความยินดีกับพ่อดาบสอนะครับผมแล้วก็วงประถมบันเทิงศิลป์นะครับผมที่ได้ครองอันดับที่หนึ่งเนาะ
ค่ะ
top สิบหมอลำยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ top สิบอ่า
อ่า
แล้วก็หมอลำประถมบันเทิงศิลป์อยู่อันดับที่หนึ่งแต่ว่าบัดนี้นะครับผมเกิดประเด็นดราม่านิดนึงเพราะว่า
แมนค่ะ ค่ะ
บอมีวงหมอลำวงใหญ่
แมน
ที่เพิ่นกับงานหลายเพิ่นก็แสดงดีแฟนแฟนคลับเพิ่นก็หลาย
งานหลายเต็ม แมนค่ะ
เออ
ที่กระแสแรง
กระแสก็มาแรงที่สุด
กระแสก็มาแรง
เราเป็นยังคือบ่มีเพิ่นติด top สิบไหมครับหนึ่งในสิบวงน่ะไม่มี
ใช่ ไม่มี
เป็นไปได้ยังไง มันค้านสายตาเข้าตรงนี้
อืม แมน
อ่ะถ้าจะบอกว่าอ่ะปฐมได้อันดับหนึ่งเราไม่ว่าอันนี้เรานี่ได้เพราะว่าอ่ะเขาอาจจะจัดข้อมูลมาหลาย
อ่ะใช่ อันนี้ย
ๆ อย่าง แต่ว่าการบ่มีหมอลำวงนี้
วงนี้น่ะมัน มันผิดอ่ะ
มันผิดปกตินะครับ
เออผิดปกติ
มันผิดปกติเป็นไปบ่ได้
ใช่ เพราะว่าใครๆก็รู้ว่าวงนี้น่ะ
เกิด
ต้องมาแรงอยู่แล้ว
อืม
จะอยู่อันดับไหนก็ต้องมีชื่อวงนี้ในท็อป
ใช่ อืมก็ต้องมี หนึ่ง หนึ่งในห้าต้องมีเอาไว้สิซะ
แมนแมน
ใช่ไหมบอ
ใช่ใช่
อันดับหนึ่งถึงห้าต้องมี เกิดอีกอย่างคืนอ่ะล่าสุดนะครับผมในใน
อ่ะ
เฟซบุ๊กของดาบสอประถมบันเทิงศิลป์แฟนเพจนะครับ
อ่า
พอดาบสอกระไรโพสต์ล่าสุดเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเป็นการแคปเอานี่นะครับ
ค่ะ
การจัดอันดับหมอลำเนี่ยนะครับเนาะสิบวงเอามาโพสต์นะ
อ่า ค่ะ ใช่ใช่
แต่ว่าน่าจะแคปมาจากคนอื่นแหละอืมพอเพิ่นกับโพสต์บอกว่า
ใช่
แม่นไผสร้างมากล้าโพสต์แท้ โพสต์แบบนี้แล้วระวังเด้อ
อืม ค่ะ
อ่า เพิ่นบ่พอใจสินำมาถล่มเจ้าแล้ว อืมแฮชแท็กดาบสอกะสินำหาเจ้าคือกันเด้อ
อ่า อ่า
สิบอกให้ขั้นเจ้าเห็นขั้นเห็นเจ้ากะสิบอก เจ้าว่าจังสี่เลยคือหยังอ๋อจังสี่บอก
อืม อืม
อืม
แล้วก็ยิ้ม
อ่ะ ก็เป็นการจัดอันดับ
กะสีน้ำหาเจ้าคือกันดาบสอว่ากะสีน้ำหาเจ้าคือกันเด้อเออสีบอกให้คันเห็นเจ้ากะสีบอกเจ้าว่าจังสี่จังสี่แหมเพิ่นกะก็คือว่าใน
อ่า เออ
top สิบนี่ก็คือปฐมเป็นวงที่อยู่อันดับหนึ่ง
อืม
อืมนั่นแหละ
อันดับที่หนึ่ง
อ่าอันดับที่หนึ่งแต่ว่า
อ่ะ มาขอมาขอบอกกันดีกว่าอ่ะ
เออ
ในโพสต์นี้นะครับเราก็ไม่รู้ว่าคนต้นโพสต์คือใคร
ในโพสต์นี้
แต่ว่าพ่อดาบสอแคปมาโพสต์ที่หน้า Facebook ดาบสอประถมบันเทิงศิลป์แฟนเพจนะครับอ่ะก็ที่มีการจัดอันดับหมอลำ
ค่ะ แคปมา อืม
top สิบ หมอลำยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ค่ะ
อืมมีการแก้ไขการจัดอันดับใหม่นะครับอ่า อันดับที่หนึ่งหนึ่งได้แก่ หมอลำประถมบันเทิงศิลป์
หมอลำปฐมบันเทิงศิลป์ค่ะ
อันดับที่สองนะครับได้แก่ หมอลำใจเกินร้อยของหัวหน้าบอยสิริชัย
หมอลำใจเกินร้อย
แล้วก็ซอแอลดี
ค่ะ ค่ะ
อ่า อันดับที่สามนะครับ หมอลำเสียงอีสาน
ค่ะของแม่นกน้อย
ของคุณแม่นกน้อยอุไลพรครับ
ค่ะ
อันดับที่สี่นะครับของหมอลำศิลปินผู้ไทยนะครับของ
หมอลำศิลปินภูไทย อ่า
บออ่าพอวีรพงษ์วงศิลป์กับบอดอ่าบอดมาร์กอืม
ออวี ก็มา อ่ะ
และอันดับที่ห้านะครับ ได้แก่หมอลำระเบียบ
หมอลำ ระเบียบ
วาทศิลป์ครับอ่ะ
ค่ะของพ่อเอก
ขอเบอร์ใครหนึ่งก่อนหาอันดับก่อน
อ่ะ
อ่ะหาอันดับแรกนะครับผมอยู่ใน top สิบนะหาอันดับแรกมีประถมใจเกินร้อยเสียงอีสานศิลปินผู้ไทยระเบียบวาทศิลป์
ค่ะ เสียงอีสานเป็นผู้ไทย ระเบียบ ค่ะ
อ่า
นั่นแหละ
เนาะ
ก็เลย มันมันมีข้ออะไรที่ผิดพลาดหรือเปล่าที่คนนี้จัดอันดับมา
อ่า อ่า
เพราะว่ามันบ่มีวงนี้
อ่าอ่ะ
วงนี้ที่มา top มาแรงที่สุดของของของไทยแล้วแหละ
แม่นบอ อืมอ่ะอันดับที่หกแล้วเนาะวันนี้เนาะพอหอดสิบอันดับพอสิมาจอบวิเคราะห์ว่าเพิ่นจัดอันดับมาจากหม่องใด
อืม อ่ะ แมน
เรื่องอะไรเอาอะไรมาจัด
หรือว่าความชอบของตัวเองหรือเปล่า
แต่พูดถึงการจัดมันก็ต้องมีข้อมูลอ้างอิงอะไรหน่อยสิ
เนาะใช่มันถึงจะไม่โดนโจมตีอืม
การที่คุณสิมาปัด การที่คุณสิมาปัดวงเพิ่นตก top สิบเลยไม่ให้ติดอันดับสิบเลยมันแสดงว่าคุณไม่ชอบเขาเป็นการส่วนตัวหรือเปล่า
แม น ใช่ ใช่อันนี้ก็คือหากระแสหรือเปล่าฉันว่า
อืม นั่นตัวนั่นมาอีกแล้วเนาะอ่ะอันดับที่หกนะครับ
เออ อืม
อันดับที่หกของ top สิบได้แก่หมอลำอีสานนครศิลป์
อืม
อันดับที่เจ็ดได้แก่หมอลำเสียงวิหก
นกพงศก
นกพงศกร
รค่ะ
อันดับที่ เจ็ดแล้วเนาะเมื่อกี้อันดับที่แปดได้แก่หมอลำคำผุนร่วมมิตร
เออแปด หมอลำคำคำผลร่วมมิตรค่ะ
อันดับที่เก้าได้แก่หมอลำรัตนศิลป์อินตาไทยราช อืม
หมอลำ
อันดับที่สิบได้แก่หมอลำหนึ่งรุ่งทิวาอำนวยศิลป์
หนึ่ง ค่ะ
อ่ะ
มีแค่นี้ค่ะพี่น้อง
อ่ะปรบมือกัน ขอแสดงความยินดีกับสิบอันดับแต่ว่า
อืม อืมพี่น้องก็ต้องหูว่าวงใดหายไป
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
แม่หายไปใส่
พี่น้องมันเกิดอิหยังขึ้นมันเป็นแบบบ่ได้
อ่าจะว่าจังใดเพิ่นเพิ่นมีแฮชแท็กนำเด้ว่าแฮชแท็กต้องขอโทษด้วยถ้าไม่ถูกใจใคร
อืม
แฮชแท็กแต่จิมไม่สะออนหรอกนะคะเอาก็แสดงว่าไปเห็นคอมเมนต์หนึ่งว่า อ่าอันนี้ก็คือความชอบของคุณหรือเปล่า
อืมอืมอืม
อืม
เอามันเกิดอีหยังขึ้นบอกถึงว่าขอวิเคราะห์ก่อนว่า
อ่าอันนี้ชอบ อืม
คำว่าหมอลำยอดเยี่ยมแห่งปี
ใช่
คือเอามาตรฐานอะไรมาจัด
คืออะไรมาตรฐานอะไรใช่
เอาข้อมูลส่วนไหนมาจัด
ก่อนก่อนจะมัดอ่าก่อนจะยอดเยี่ยมแห่งปีเนาะมันก็ต้องดูคิวงาน
อืม อืม
ดูคนคุณภาพ
คุณภาพด้วยอืมกระแส
อ่ากระแส
อืม
แมนเออ
ยังอีกปะเนี่ยความความคุ้มค่าด้วยนะ
กระสิ เออคุ้มค่ากับการ
ของการจ้างไปเจ้าพงเจ้าภาพเพื่อได้กำไรบอตรงนี้นั่นบอ
แมนแล้วแล้วพอใจไหมแล้วก็มีการจ้างต่อในวันนั้นไหมแสดงเสร็จจ้างต่อปุ๊บเลยไหมต่อปีหน้าเลยต้องจองคิวล่วงหน้าไงเออ
อืม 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 อืม
มีอย่างนี้ไหมจังสี่แหมจังสี่แบบว่าเออ
อืม
top สิบแล้วก็ยอดเยี่ยมมันก็ต้องมีปัจจัยหลายๆข้อค่ะ
อืม อืม แต่กาจังใดก็ขอแสดงความยินดีทั้งสิบอันดับเนาะครับแต่ว่าเฮาแปลกใจแค่นั้นเองว่าเป็นหยังคือบ่มี
อ่ะ ค่ะ แมน
สาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งที่กระแสเพิ่นมาแรงที่สุดอ่ะไมู่เถียงนะกระแสมาแรงที่สุด
ใช่ ถ ก ใช่ค่ะ
แล้วก็คิวงานก็เต็มเท่าๆกับวง top ห้าเลย
ใช่
ถ้าแม่นจะอันดับในเรื่องคิวงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็สิอยู่อันดับหนึ่งควบคู่กับทั้ง
แมนของครูกับปฐมใจเกินร้อย
ปฐมบันเทิงศิลป์ใจเกินร้อยแล้วก็ระเบียบระเบียบวาทะศิลป์เพิ่นสิอยู่อันดับหนึ่งนำกันตลอดเพราะว่าคิวงานเต็มอืม
แมน แมนที่คิวงานเต็มแมน ใช่แต่ละเดือนแต่ละปีคิวงานคือไล่เลี่ยกันหลายๆร้อยคิวงานอ่ะเออ
อ่า แม่น อืม แล้วก็เรื่องคุณภาพเรื่องว่าการคนเข้าไปชม
แมน ใช่
กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับอยู่ในอันดับอันดับต้นๆคือกันที่มีคนเข้าไปชมเยอะมากแล้วก็กระแสมาแรงและการตอบรับดีมาก
อืม อืม อืม
นี่ล่ะก็เลยบ่ฮู้ว่าคำว่ายอดเยี่ยมนี่วัดจากอิหยังอิหยังจั่งใดทำไมไม่มี
แมน อ่าอย่างเช่นคนนี้แฟนคลับคนนี้มาโพสต์ใต้คอมเมนต์บอกว่าตัวผมเป็นกลางนะครับชอบดูทุกวง
อ่า อืม อืม อืม
แค่นี้ก็รู้แล้วว่าโพสต์นี้มันมั่วสุดอ่าไม่น่าเอามาโพสต์เลยสร้างความแตกแยกเสียเปล่าๆ
อืม
สร้างความแตกแยกให้หมอลำเนาะให้ F ให้
แม่น
เอฟ ซี เพิ่นจังซี่นะแล้วก็ เอฟ ซี สาวน้อยก็คือไม่พอใจแน่นอนผมว่าวงสาวน้อยน่ะมีคนดูเยอะเยอะทุกงานและมีงานเยอะมาก
อืม อืม อืม
อาจจะมากที่สุดของวงหมอลำก็ว่าได้
อืม
อ่าแต่ไม่ติดอันดับหนึ่งถึงสิบเป็นไปไม่ได้คนโพสต์นี่คือไม่ชอบสาวน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่าสิ
อืม อืมก็แม่นมันแม่น
ความแมนความคิดนี่ถูกเด้เพราะว่าขนาดนางโพสต์แล้วก็นางแฮชแท็กบอกว่าไม่ใครไม่ชอบก็นี่ไม่แคร์เออ
อืม ไม่แคร์หรอก อืมไม่สะอ่อน
บสะออนบสะออนค่ะว่าสัตว์อ่า
อืม อยู่อันดับใดก็ได้แต่ว่าอยู่หนึ่งในสิบมันก็ยังมีชื่อเขาไงแต่พอมันไม่มีเลยแสดงว่ามันเป็นการไม่ชอบเป็นการส่วนตัวแล้ว
อืม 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 ขนาดคนนี้นะยังบอกเลยว่าอ่าเป็นอ่ายุคนี้เนาะมันก็ต้องอยู่มันก็อยู่ที่คนจัดลำดับอ่าว่าวงไหนอ่าชอบความชอบส่วนตัวแต่ถ้าเอาตามโพลจริงๆอ่ะแค่ระเบียบอยู่ที่ห้านี่มันก็มั่วแล้วอ่ะสั
อืม อืม
ระเบียบนี่ก็คือเพิ่นกะอีกเป็นอีกวงหนึ่งที่มีกระแสดังมาตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่เฮาจำความได้เฮากะ
อืมอืมอืม อืม
เบิ่งระเบียบมาแต่ใดแหมเฮาก็เห็นมาแต่ใดระเบียบไปไสนี่ก็คือเต็มคือกัน
แม่น อืม
ประถมไปไสก็เต็มสาวน้อยหมอลำใจเกินร้อยจังซี่แหมหมายถึงว่าต้นต้นคิวที่หนึ่งถึงห้าน่ะ
ครับ อืมก็ต้องมีเนาะพูดถึงเนาะ
อ่า ก็เต็มใช่อ่าคิวงานเยอะแต่มันไม่แฟนคลับไม่พอใจก็คือตรงนี้แหละไม่มีสาวน้อยคอมเมนต์ก็บอกว่าเออนี่แหละค่ะเอฟซีนะขณะ
อื ม นี่ก็บอกว่า
เอฟ ซี น้องอิงอะอ่าก็ยังไปยินดีกับพ่อดาบสอนะเอฟ
อืม
ซี น้องอิงเพชรบ้านแพง เอฟ ซี สาวน้อยก็ยินดีกับพ่อดาบสอด้วยเพิ่นก็บ่ได้ว่าอีหยัง
อืม นี่ก็บอกว่า
หังแต่ว่า
ดีใจกับวงที่ผ่านเข้ารอบสิบสิบอ่าสิบวงหมอลำนะคะจากใจ
อืม อ่า
เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี อีหลาอุงอิง
อืม
ทุกทุกวันนี้มีงานจ้างก็ปลื้มใจแทนแล้วค่ะ
นั่นแหละ อ่า
อืมไม่มีอคติกับวงไหนถ้ามาใกล้ที่ไหนก็ไปดูตลอดนี่
ใช่เนี่ย เห็นบอก เอฟซี สาวหน่อย เอฟ ซี น้องอิงน่ารักกระดอกกะไปมิบ่ได้เว้าอีหยังหลายเด้ก็มีแต่เออไปยินดีด้วยไปยินดีด้วย
อืม อืมอืมอืม อันนี้คอมเมนต์นี่ก็บอกว่าประถมบันเทิงศิลป์หมอลำอันหมอลำหมายเลขหนึ่งไม่เคยไม่เคยตกอันดับนี้เลยเรื่องจริงอันนี้เขาก็บ่เถียงนะครับเพียงแต่ว่ามันมันแปลกใจตรงที่ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่ติดอันดับแค่นั้นเอง
อืม ค่ะบ่เถียง ก็น่าจะ ใช่ อ่ะก็น่าจะมีหน่อยเนาะคนนี้บอกระวังนะจิ๋ม
อืม อืม
อืมสงสัยคนจัดอันดับใหม่สติแตกเนาะแต่ละคณะเขาก็หากินหาหาอยู่หากินช่วยเหลือเจือจุนกันเป็นพี่น้องฉันพี่น้องกันเนาะแต่ละวงเนาะอ่าผู้มาชมนี่ก็คือพากันไปยุ่งยากน้ำหมอลำเนาะตานายเนาะเออก็คือโพสต์ให้เหมือนให้ให้เขาแตกแยกกันอะไรประมาณนี้พวกมักกวนไม่ใช่
อืม อืม อืม
เอฟ ซี หมอลำหรอกเขาว่า
อื ม
เออตอนนี้กระแสหมอลำมันมาแรงดีผู้ใดสิโพสต์สีหยังอยากได้อยากหิวเสียงอยากสั่งกระแสก็คือโพสต์ไปตัวทีบเนี่ยอย่างเช่นจัดอันดับครั้งนี้ไงเราก็ว่ามั่วมากๆค่ะสำหรับตัวเรานะ
ครับ อืม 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 อืมจริง
อ่าสำหรับคนอื่นเราก็ไม่ไม่แน่ใจไม่รู้เนาะแต่ว่าสำหรับเราน่ะที่เป็น
อืม
เอฟ ซี หมอลำแต่ละวงละวงเราพูดข่าวแต่ละวงใช่ไหมเราก็เห็นคิวงานเขาอยู่อืมอย่างเช่นสาวน้อยนี่ก็คือคิวงานเต็มค่ะพี่น้อง
อืม อืม
ทั้งปีปีหน้าไปอีกอืม
นี่แหละพี่น้องครับ อ่ะ นี่ก็คือเป็นเรื่องราวที่เราเห็น อ่ะเราก็เลยนำมาฝากพี่น้องนี่แหละครับ
อืม
ว่าเอ๊ะเกิดอีหยังขึ้น
แมน
แล้วก็เห็นพอดับซ้อนแล้วเอามาโพสต์พอดีก็บอกว่าระวังทั่วไปลงเจ้าเด้อระวังเด้อโพสต์แบบนี้
แมน
อืม แต่ก็ดีใจนะพอดับซ้อนนะแต่ติดอันดับหนึ่งแต่เขาคิดแค่ว่าการจัดอันดับในครั้งนี้มันไม่ยุติธรรม
อืม อืม ใช
มันไม่เป็นธรรมนะครับ
่ แมนค่ะพี่น้อง
อืม
ไม่เป็นธรรมกับอ่าวงสาวน้อยอืมเขาว่าบ่เป็นธรรมกับเลยแหละสาวน้อยยังอย่างน้อยก็ต้องติดหนึ่งในห้าอืม
เนียน อืม อืม
ห้าสี่สามสองหนึ่งก็ว่าไปเนาะเอฟ
อันใดอะไรก็ได้เนาะ
ซี ผู้นี้ก็ว่า แมนขอให้มี
อันดับที่เท่าไหร่ก็ได้หนึ่งในห้าจำเป็นต้องมีนะเราว่า
หนึ่งในห้าหนึ่งในใช่
อืม
อืมอ่านี่แหละค่ะพี่น้องจะเอามาตรฐานใดมาวัดเนาะอ่ะเอาแต่ว่าสำหรับเฮานี่สาวน้อยก็อยู่ในใจเฮาเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วอืม
อ่า โอเคครับพี่น้อง อืม นี่แหละครับพี่น้อง อ่าโอเคสำหรับวันนี้เราสองคนกับสิขอลาไปก่อนนะครับ
อ่า
สวัสดีครับ